สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะ ในการเรียนวิชาภาษาไทย และการเรียนภาษาไทยของเราในวันนี้นะลูกครูออยนะคะ จะมาให้นักเรียนนะลูกได้รับเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆนะคะ โดยเป็นในเรื่องของคำสุภาพ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยสำหรับคำสุภาพนะคะ เขามีความหมายของเขา นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะลูกว่าคำสุภาพคืออะไรสำหรับคำสุภาพนะคะจะเป็นคำราชาศัพท์สำหรับชั้นสุภาพชน เป็นการเปลี่ยนถ้อยคำต่างๆ ให้เหมาะสมสำหรับเอาไว้ในการพูดคุยสื่อสารกับผู้ที่อาวุโสกว่าเรานะคะ เพราะฉะนั้นคำสุภาพเรามีไว้พูดคุยกับผู้ที่มีอายุมากกว่าเรา หรือจะใช้พูดคุยกับเพื่อนเราก็ได้ลูก เป็นภาษาทางการนะคะ ลักษณะของคำสุภาพนะลูก ลักษณะที่1นะคะ ไม่เป็นคำอุทานที่ไม่สุภาพ ยกตัวอย่างเช่น โวย เวย หรือคำต่างๆนะลูก อาจจะพูดว่าให้ตายห่าชิบหายวายวอด อันนี้เราถือว่าไม่ใช่คำสุภาพนะคะ เป็นคำหยาบคายนะลูก โอเคไหม จากนั้นนะคะ 2 ไม่เป็นคำผวน คำผวนก็คือคำที่เราพูดกลับกันลูก โดยอาจจะเอาเสียงตัวหน้านะคะ สระของเสียงตัวหน้ามาไว้ด้านหลัง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าผักบุ้ง ผวนเป็นพุ่งบักอย่างนี้นะลูก เพราะฉะนั้นลักษณะของคำสุภาพ 1 เลยจะต้องไม่เป็นคำอุทานและ2นะคะจะต้องไม่เป็นคำผวน นักเรียนจำหลักการแค่นี้พอว่าลักษณะของคำสุภาพ 1 ไม่เป็นคำอุทาน และ 2 ไม่เป็นคำผวนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวอย่างของคำสุภาพกันเลย ย้ำก่อนว่าวันนี้ครูออยมาให้ความรู้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีแบบฝึกหัด ไม่มีใบงานให้ เพียงแต่ว่าอยากจะให้นักเรียนทำการทบทวนก็คืออาจจะดูคลิปซ้ำเนาะลูกเนาะ หรือว่าจะลองเขียนในส่วนของตัวอย่างคำสุภาพเอาไว้ฝึกอ่านก็ได้นะคะ มาเริ่มกันเลยสำหรับตัวอย่างแรกนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นภาษาพูดกันเราจะเรียกว่าหมา แต่ถ้าเป็นภาษาทางการหรือภาษาสุภาพเมื่อไหร่ จะเปลี่ยนจากหมาเป็นสุนัขทันที เพราะฉะนั้นน้องหมานะคะ ภาษาสุภาพเราเรียกว่าสุนัขนะคะ ผ่านไหมรูปนี้อ่ะ ถัดมารูปภาพที่2ก็คือหมู ซึ่งหมูนะคะถ้าเป็นคำสุภาพหรือว่าภาษาทางการ เราจะเรียกเขาว่าสุกร ย้อนกลับไปหมาเรียกว่าสุนัข ส่วนหมูเรียกว่าสุกรนะคะ ตอนนี้เราได้แล้วทั้งหมด 2 ตัวอย่าง ถัดมาเป็นตัวอย่างที่ 3 คืออะไรลูก คืออะไรคะ คือควาย ซึ่งควายเป็นภาษาที่เราพูดกันยังไม่เป็นทางการนะลูก พอเราเปลี่ยนให้เขาเป็นคำสุภาพหรือเป็นภาษาทางการนะคะ ควายจะถูกเรียกว่ากระบือ โอเคไหม ควายคือกระบือนะคะ ถัดมาคือลักษณะเหมือนควายแต่เป็นวัว วัวเป็นภาษาพูดที่ยังไม่เป็นทางการ ซึ่งพอเป็นทางการหรือเป็นสุภาพเมื่อไหร่ วัวจะถูกเรียกว่าโคนะคะ ย้อนกลับไปที่รูปภาพแรก หมาเรียกว่าสุนัข หมูเรียกว่าสุกร ควายเรียกว่ากระบือ วัวเรียกว่าโคนะคะ ถัดมาลูกคือปลาช่อน ปลาช่อนนะคะ ถ้าเป็นคำสุภาพ เราจะเรียกเขาว่าปลาหางนะลูก ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับปลาช่อน ถ้าเป็นคำสุภาพเราจะเรียกเขาว่าปลาหางนะคะ ถัดมาคือปลาสลิด ปลาสลิดถ้าเป็นคำสุภาพเราก็จะเรียกเขาว่าปลาใบไม้ค่ะ ย้ำอีกหนึ่งรอบ ปลาสลิดเป็นสุภาพเรียกว่าปลาใบไม้นะคะ ถัดมาคือปลาไหล คำสุภาพของปลาไหลนะลูกจะเป็นปลายาวนะคะ ปลาไหลเรียกว่าปลายาวนั่นเองค่ะ ถัดมานะลูกคืออะไรคะ รูปภาพนี้คืออะไรลูก คือถั่วงอก ซึ่งถั่วงอกนะคะ ถ้าเป็นภาษาสุภาพ เราจะเรียกว่าถั่วเพาะนะคะ กะปิเราจะเรียกว่าเยื่อเคย กะปิเราจะเรียกว่าเยื่อเคยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาย้อนตัวอย่างของคำสุภาพกันใหม่ ซึ่งนอกเหนือจากคำเหล่านี้ยังมีอีกมากมายเลยลูก เพียงแค่วันนี้นะคะครูออยหยิบยกตัวอย่างที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันมาให้นะคะ ถ้าเป็นหมาเราเรียกว่าอะไรลูก หมาเราเรียกว่าสุนัขนะคะ ถ้าเป็นหมูเราเรียกว่าสุกร ถ้าเป็นควายเราเรียกว่ากระบือ ถ้าเป็นวัวเราเรียกว่าโคนะคะ ถ้าเป็นปลาช่อนเราเรียกว่าปลาหาง ถ้าเป็นปลาสลิดเราเรียกว่าปลาใบไม้นะคะ ปลาไหลเราเรียกว่าปลายาว ถั่วงอกเราเรียกว่าถั่วเพาะนะคะ กะปิเราเรียกว่าเยื่อเคย สำหรับวันนี้ในเรื่องของคำสุภาพ ให้นักเรียนจำหลักการเอาไว้ว่าคำสุภาพต้องไม่เป็นคำอุทาน และคำสุภาพนะคะต้องไม่เป็นการผวนคำสำหรับวันนี้ครูออยไม่มีใบงาน ไม่มีแบบฝึกหัด เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมทบทวนในคลิปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ